พยายามรู้สึกกายเนืองๆรู้สึกใจเนืองๆนะ ดูเรื่อยๆไป แล้วสติที่แท้จริงมันจะเกิด มันจะรู้ความเคลื่อนไหวของกายโดยไม่ได้เจตนาจะรู้ รู้ความเคลื่อนไหวของจิตใจโดยไม่ได้เจตนาจะรู้ รู้โดยไม่เจตนานั่นแหละของจริงนะ จงใจรู้ยังไม่ใช่อันนั้นเจือด้วยโลภะ อย่างเราจงใจ เห็นท้องพองเห็นท้องยุบเราจงใจรู้เงี้ย หรือเราหายใจออกหายใจเข้าเราจงใจรู้ ตัวจงใจนะฟังแล้วมันโก้ดีนะเรียกสัเพราะเลยว่าฉันทะ ที่จริงโลภะ อยากปฏิบัติอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากได้อยากดีที่แย่ที่สุดคืออยากเด่น อยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากได้อยากดีแล้วก็อยากเด่นอย่างเงี้ย ตรงที่เรา ลงมือปฏิบัติไปแล้วมีกิเลสอยู่เบื้องหลังนะ ตลอดสายของการปฏิบัตินั้น ไม่ใช่กุศลนะ อกุศลนั้นยังอยู่ อย่างเราเดินจงกรมสามชั่วโมงนะ แต่เดินได้ว่าความอยากดีอยากสุขอยากสงบเนี่ย ตัวเนี้ยซ่อนอยู่แล้วเราไม่เห็นนะเราอ่านจิตตัวเองไม่ขาด กิเลสนะในอภิธรรมสอนนะกิเลส เป็นสหชาตปัจจัยของกรรมนี่พูดภาษาที่มนุษย์ไม่ค่อยรู้เรื่อง ถ้าพูดภาษาที่มนุษย์รู้เรื่องก็คือ การกระทำทั้งหลายทั้งปวงที่มีกิเลสซ่อนอยู่เบื้องหลังนะ การกระทำนั้นนะ ในขณะนั้นนะ กิเลสยังมีอิทธิพลครอบงำอยู่ นะ กิเลสยังครอบงำจิตใจเราอยู่ เมื่อเราเดินจงกรมวันหนึ่งตั้งหลายชั่วโมงนะ แต่เดินด้วยความอยากดีอยากเด่นอยากสุขอยากสงบอะไรเนี่ย โลภะยังอยู่ แล้วผลักดันให้เราไปเดินจงกรมนะ ตลอดเวลาที่เดินจงกรมนั้นโลภะยังอยู่ จิตเป็นกุศลหรืออกุศล จิตขณะนั้นเป็นอกุศล นะ งั้นดีไหม ก็ได้บางอย่างได้ขันติความอดทนนะมีสัจจะว่าจะเดินแล้วก็เดินอะไรเงี้ยมีอธิษฐาน ตั้งใจจะเดินแล้วก็เดินอะไรเงี้ย ก็ดีเหมือนกัน แต่ก้าวมาไม่ถึงขั้นเจริญปัญญาหรอกนะ คือเรานั่งสมาธิ นั่งด้วยความอยากให้มันสงบ มันฟุ้งซ่านอยู่แล้วก็รำคาญมันฟุ้งซ่านแล้วต่อด้วยรำคาญใจ เราก็พยายามไปนั่งนะหายใจเฮือกเฮือกเฮือก กะจะให้สงบนะ อันนั้นทำด้วยกิเลส อย่างจิตใจเราฟุ้งซ่านนะเรารำคาญใจอันนี้โทสะนะ เราก็พยายามไปนั่งข่มใจตัวเองไปเรื่อยๆตลอดเวลาที่นั่งอยู่นั้นนะโทสะยังทำงานอยู่ นะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจจิตใจตัวเองให้ชัดเจนนะ ดูให้มันขาดเลยขณะนี้กุศลหรืออกุศลกันแน่ที่ครอบงำจิตใจเราอยู่เนี่ย ถ้าเราดูขาดนะเวลาเรา ภาวนานะ นั่งสมาธิก็จะเป็นกุศลเดินก็เป็นกุศล คือทำไปด้วยความมีสติไม่ได้ทำด้วยกิเลส พอเข้าใจไหมนี่คือหลักเลยนะ
วิธีพัฒนาจิตผู้รู้ ทำสมาธิเหมือนเดิม แต่แทนที่จะให้จิตสงบอยู่ในอารมณ์ของกรรมฐานนั้น เราคอยรู้ทันจิตหายใจไปพุทโธไป แล้วจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นรู้ว่าจิตหนีไป หรือจิตไหลเข้าไปที่ลมรู้ว่าจิตไหล ตรงที่เรารู้ทันจิตที่เคลื่อนไปเคลื่อนมานั่นล่ะ เราจะได้จิตผู้รู้โดยง่ายดายจะได้อัตโนมัติเลย พระธรรมเทศนาของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชฺโช วัดสวนสันติธรรม แสดงธรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า